ห้อยคอติดตัวไปไหนมาไหนเนี่ยว่ารุ่นแรกๆนี่มีประสบการณ์นะครับรถไฟชนนี่ยังไม่ตายเลยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยของจริงนะครับบารมีหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อ นะครับแถวแถวบางพลีสมุทรปราการนี่เองนะครับ แวะมานะครับแหมเห็นแล้วชอบจริง
ไม้พยูง
ไม้พยุง
ไม้หลักๆก็นี่ครับไม้พญางิ้วดำครับ
พญางิ้วดำ
ครับ
เรียกว่ารุ่น
ปีนี้ครับโย
รุ่นปีห้าเก้า
ห้าเก้านี่ครับ
เสือ หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ เพิ่งปลุกเสกไป เร็วๆนี้เอง
นี่ครับ
นะครับ
พญางิ้วดำ
รุ่นปีใหม่เนาะ
ครับไม้หลัก
สวยมากเลย
ๆและไม้พยูงครับ
ไม้พยุงด้วย
ครับ
มีไม้พยุง
พญางิ้วดำ
พญางิ้วดำ
ไม้กระปังหา
ไม้กระปังหา
ครับไม้หลักเลย
ครับ พญาเสือครับของพ่อชาญวัดบางบ่อ งดงามมากๆเลยครับนี่ สุดยอดเลย โอ้โห งดงามจริงครับเพิ่งปลุกเสกไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับเรียกว่าจะเป็นรุ่นปีใหม่ก็ว่าได้นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าใครมาเช่าบูชาไปเป็นมงคลต้อนรับปีใหม่อีกครั้งนะครับ ครับหลวงปู่หลวงปู่ชาญนะครับได้ปลุกเสกไปเมื่อเร็วๆนี้เองรุ่นปีห้าเก้า เสือ นะครับ เสือไม้นะครับมีด้วยกันหลายชนิด พญางิ้วดำก็มีนะครับ